9น่าเล่นเบิ้ลเบิ้ลบางครั้งอาจจะมีเบิ้ล ปีนักษัตรนะครับก็จะเป็นนามหนูปีชวด ฉลูคือปี วัว
มี
1กับ2นามอันดับ1อันดับ2นะปีนักษัตรก็ที่มาก็น่าจะเป็นวันแม่นะเบื้องต้นก็ประมาณนี้เบื้องต้นเดาเข้าๆ
ครับ
แล้วก็ถ้าเลขออกง่ายสุดก็หนูก็1วัวสี่ขาก็1 2วัว1 4คือง่ายเลยถือว่าปอกกล้วยนะเขม็นตาซ้ายแล้วนะ
นั่นอ
แล้วปีนักษัตรนี่เขานับปีไหมลุงป๋อง
ืม
ก็มีส่วนนะ
ชวดฉลู
ชวดฉลูก็1กับ2ปี1 ปี2ถ้าออกวันแม่ก็ถือว่า
อืม แล้วมัน
ง่ายง่าย
ตรงกับปีศักราช2021 ด้วย
หยิบโอ้ลืมคิดเลยใช่ใช่ใช่มันเข้าโดยบังเอิญ
ใช่ มันตรงกัน
เขาออก 1 2หรือ1 4 2 1 2 4ก็อยู่ในวนในปีนักษัตรที่โชว์ขนาดนี้นะ นี่ใครก็อยากซื้อก็ซื้อไปก่อนก็ได้ชุดนี้
สงสัยจะเริ่มหมดแล้วมั้ง2021
คงเป็นเลขอั้นอีกอะ
ครับกับ
21 63 64 คือเขาจะเน้นว่าเขียนว่า
6364
Happy New Year หมายถึงว่าสวัสดีปีใหม่ และส่งท้ายปีเก่าเป็นภาษาไทยนี่เขาแยกแยะนะ แปลกนะเขาแยกแยะภาษาอังกฤษกับภาษาไทย ภาษาอังกฤษมาอยู่ที่หนู ครับฉลูนามนักษัตรส่งท้ายปีเก่า64 64มันก็โอเคนะทั้งหรือจะออกทั้ง2ปีหรือเปล่า2021เลขล่างก็เป็น64อย่างนี้46แบบนี้
อู้
แล้วปีที่แล้วนี่สถิติเป็นยังไง
กับปีที่แล้วมันออกเลขเก่านะ ปีแล้วถูกนะเพราะว่าแปลตามรูปเลยคล้ายๆกันรูปคล้ายกันเลย
ครับ เป๊ะเลย
แต่ลูกโป่งไม่เยอะ
แต่เปลี่ยนจากวัวมา หนูก็ถือลูกโป่งอย่างนี้ล่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีหมูกับหนู
หมูเอานั้นเป็นหมู
อ๋อ
หมูกับหนู
ปีหมู
ไม่คือมันคือหมายถึงว่าหนูเนี่ยคือปีที่ปีนี้ยังไม่ได้นี้มันเป็นคาบเกี่ยวระหว่างปีนี้สู่ปีใหม่
ภาพเกี่ยว ทีนี้ งวดที่แล้วก็เราก็ เขาไม่เน้นลูกโป่งเขาก็เอาใส่ลูกมาเยอะๆอย่างนี้ล่ะแต่เราก็ต้องตีนามลูกโป่งว่า8
ครับ
8แล้วก็81เพราะเรารู้เขาว่าตัวเก่าจะมามันออกไม่กี่งวดนะ81แล้วเดี๋ยวผมว่าเลขล่างหรือเลขบนมันต้องออก81แล้วหนูกับหมูนี่มันต้องเป็น14อ่ะทั้งบนทั้งล่างเลยปีที่แล้ว
อืม
เลขข้างบนทั้งล่างเข้าทั้ง2ตัวแต่ไม่ได้ออกคลิปนะงวด แต่ว่ามีงานศพแต่นี้ผมก็บอกเขาก็ถูกกันเยอะอยู่ออกกลับนิดหน่อยเนาะเป็น 14แต่ทีนี้ถ้าว่ามาออก42ก็ได้ไม่ได้เพราะว่า
อ่า ครับ
ถ้าจะแต่แปลกไปลืมสังเกตอยู่อย่าง
อะไร หูหนู
กวย
มีออก
มีกลวยด้วย
ไอ้ก็เขาเรียกว่าคริสต์มาสคิดมาก
ทำไมครับ คริสต์มาสทำไมต้องมาเกี่ยวกับปีไทย
อ๋อ
ผมไม่ได้สังเกตนะเพิ่งมาดูนี่
25เปล่า
แต่ว่าแปลไปแล้วนั่นนี่
กลวยนี่ก็คือคริสต์มาสนะ
คิดมากเขาเรียกว่า
คริสต์มาส
อืม
คิดมาก
25อันนี้ต้องแปลเข้ากลุ่มล่างหรือเปล่าเนาะเลขเพราะตามตำแห่น่ง
นี
เลขอันนี้ต้องรอออมสินไอ้สลากการกุศลมาแทรก
เอออ๋อ
ก็มองเขาไว้เนาะถ้ามาลักษณะนี้ แต่เขาก็ไปเน้นอยู่ที่โอ้ผมก็ลืมดูหมวก แปลแต่แปลไปแล้วนะลืมดูหมวกไม่มองไม่ชัดเจนเมื่อวานแปลแบบเร่งรีบ
หมวกใส่ตรงไหนตรงหนู
วัว
วัว
วัวมีหมวกด้วยนะ
อืม
ปกติเห็นแต่เขา
แต่ก็เป็นปริศนาอยู่ยะว่าอะไรนะ
2 4 5
คือแต่ว่าตำแหน่งเขาเป็นเลขนี้ถ้ากลุ่ม2 3 4 5น่าจะไปลงล่างนะถ้าเดาไว้เบื้องต้นเลยอ่ะ2 3 4 5ขึ้นน่าจะลงล่างอ่ะ
เลข เป็นเลขต่ำนะ
เลข ก้ำกึ่งต่ำอาจจะกลางต่ำอยู่
ผมว่ามันย้อนรอยงวดที่แล้ว
ก็หน้าชุด12อรหันต์นี่จะมาอยู่เลขล่างนะตามมองไว้เบื้องต้น
ปล่อยย้ำไปอีกทีดีกว่า
แล้วชุดบนนี่มันจะเป็นพิเศษหน่อยเป็นเลขที่ แปลกๆมันจะปราบเซียนนิดๆนะ เดี๋ยวขอเวลาสักหน่อยเพราะว่ามันต้องใช้เวลาเจาะกรอบอีกแต่ว่าถ้าแปลรูปก็คงไม่มีอะไรนะเบื้องต้นก็1คือหนูแล้วล่ะ นาม1ปีนักษัตร ของฉลูก็คือ2 1กับ2ต้องมาแล้ววัวมี4ขา แล้วเรามีปัญหา วัวนี่ออกทีไรเราต้องสังเกตเขาโชว์เด่นคือ2เขา ทุกครั้งเลยมันจะเป็นคู่ของเขาเลยที่เจอมาประจำแต่เบิ้ลถามว่าเบิ้ลมีส่วนไหมก็ที่จะไม่เห็นคือเป็น
เบิ้ลเหรอ เบิ้ล
วงกลมที่อยู่ซ้อน
ใช่ไหม
แต่ว่าตอนนี้ตัวแปรเหมือนกันนะเพราะว่าเขาจะวาดเสร็จแล้วเขาจะวาดวงกลมเสร็จจะมาวาดบัวกับหนูทับ
แล้วลูกโป่งมัน
หลายปีเก่าแต่3ลูก มันต้องลูกผสมหรือเปล่าถ้าดึงพศมาผสมกับคริสตศักราชมันต้องมีอะไรเนาะนี่มันคือกลุ่มที่เรามองเป้าไปนิดนึง ทีนี้ก็แปลเนาะแปลไปแล้วเป็นแล้วล่ะ เบื้องต้นก็1นี่คือปีชวดนามหนู
หนึ่งชัดเลย
ปีนักษัตรก็1ปี1ปีที่1ปีที่2คือฉลู ฉลูคือเป็น อะไรนะเป็นสัตว์
สี่เท้า
ปีนักษัตรเนาะ
ใช่
มี4เท้าก็1 4นะครับ พัด นะครับเป็นมาใช้ยั่งยืด นะครับนี่ก็9นี่ถามว่าโคคือ9เราก็เชื่อมไปเป็น6
วัว
นะ พระโคนี่คือถ้าเป็นภาษา ไทยเขาจะเรียกมาจากพระโคนี่โคมาจากภาษาเขมรเก่า
โคพุทธสัตว์นะ
โกเก้าอะไรก็จะเป็น9แล้วก็
ใช่
ตัวกันคือ6คือตัวเดียวกันทีนี้ตัวนี้ถามว่าหัวยาวๆหน่อยก็1อาจจะเป็น7อีกก็ได้ ทีนี้ศูนย์ก็มันจะเป็นวงกลมที่ซ้อนอยู่ในวัวมี2วง ที่ผมเขียนไว้0 2ตัวนี้ก็เป็นเลขปราบเซียนอยู่สักนิดอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมแปลไปแล้วนะผมว่าผมเขม่นตาซ้ายมันเข้าแล้วล่ะ แต่จะเป็นคู่ไหนคือยังไม่รู้เหมือนกันนะบอกใบ้แค่นี้
ครับ
แต่น่าจะถูกอะไรสักอย่างแล้วล่ะ เพราะทุกครั้งจะมีสัญญาณเตือนมาตลอดนะก็จะประมาณนี้นะ
แต่เราก็ต้องตามต่อ
นี่ แต่เราต้องมาดูกรอบมาดูอะไรอีกอาจผมอาจจะพาเป๋อีกก็ได้ FC อาจจะจับเองก็ได้จับคู่เองก็ได้
<laughs>
คือบางครั้งมันเป็นเซนส์ส่วนบุคคลเนาะโชคส่วนบุคคลเนาะ
ใช่
บางครั้งมันก็ไม่รู้แบบบางทีแล้วผมก็เอาไปวางไว้บนหัวนอนผมก็ลืมไปว่าผมวางไว้มันก็เขม่นตาซ้ายอยู่ ที่ไหนได้ถูกตัวนั้นแล้ว70นะ2ใบ ไม่รู้นะว่าตัวเองเอาไว้มันเกี่ยวกับมันเขม่นตาซ้าย
ลุงป๋องโชคดีด้วยเหรอ 70อ๋อได้
ก็ได้2ใบ
ก็วันนั้น
สองใบ
คุณโจ้มาเอาไปด้วยมาขอแยกไป670อีก2ใบผมก็เลยเหลือแค่2
มันเหลือแค่นั้น ก็วันนั้นไงที่บอกว่ามันไม่มีเขาสั่งไว้แล้ว
คือผมเก็บไว้แล้ว
มอบของขวัญปีใหม่เนาะ
แต่ก็ยังไม่แปลนะ
อืม
พอมาแปลเมื่อวานตอนเย็น คุณโจ้มาแปลปั๊บโหหนักเลย เข้าอีก ถูกอีกนะ แต่ไม่รู้ว่าตัวไหนนะ
ดูนะดูนะ
อยู่
อันนี้
แต่ว่า
ในนี้นะเนาะ
มาแล้ว
เขียนว่ายังไงอยู่ในชุดนี้ถูกอ่ะจับคู่ให้ดีก็ถูก
สวัสดีค่ะคุณธนา
คือเอา
อืม
เอาแอดชัดด้วย
ง่ายๆนะจั บคู่ในนี้ยังไงก็ต้องถูก
แล้วก็ ลุง
ครับ
แต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าตัวไหนนะ
จับคู่ดี
แต่ว่ารู้สึกเซนส์จะบอกแล้วว่า โอ้ หนักหนักมากเลยโอ้ยนอนอาบน้ำเสร็จทำไมมันหนักขนาดนี้ สงสัยจะเข้านี่ทั้งบนทั้งล่างอีกอะ
ๆบนล่าง
น่าจะเข้า
เลขสวยด้วยนะคะไม่เยอะด้วย
ก็ไม่รู้ว่าอะไรนะแต่ว่าผมยังไม่รู้ว่ามุมไหนนะแต่ว่ามันน่าจะโอเคแล้วล่ะ ถ้าออก14ก็ถือว่า42เรื่องนี้ก็ถือว่าง่ายง่ายมาก
มันชอบออก 421
เพราะ ชอบถ้าออก142อะไรแบบนี้3ตัวก็โหโจทย์แตก <laughs> ก็เต็มๆผมก็บอกว่าเลขรถพศในหลวงองค์เก่าเกิดก็บอกกัน
ก็เต็ม
แล้วคลิ
มันมีแผ่นหนึ่งที่ลุงป๋องเขียนให้หนูน่ะมันมีเลขรถอ่ะอันนั้นน่ะสวยมากเลย
ปสุดท้ายก็ผมก็ย้ำอยู่ว่าอาจารย์แม่
อาจารย์แม่คื
ก็ลุงป๋องก็เน้นหมดเน้นตลอด
อเน้นอาจารย์แม่น่ะเน้นตลอดว่า
เน้นอาจารย์แม่อยู่แล้ว
คือมันมีเซนส์บอกแล้วล่ะว่าประมาณนั้นแต่ว่า ตัวผมอาจจะ เป็นการบังเอิญหรืออะไรก็ไม่รู้ผมก็จะวางตัวเลขไปตามสูตรผม แต่ผมก็บอกว่ามี3แนวทางนะกรอบแต่ละกรอบคือมันเป็นแนวทางที่เป็นไปได้คือจุดนี้แล้วก็อันนี้แนวทางใหม่ แต่ถ้าเลขลงศูนย์คือผมเราไม่ได้ชี้แจงกรอบนะบอกแล้ว
ที่บอ
บอก
ใช่
กว่าเลขเบิ้ลเนาะเบิ้ลหามอะไรเบิ้ลหาม
คือบอกว่า เบิ้ลหามคือเราก็บอกอยู่มีสไตล์อยู่
เลขสามหางเองนะ
แล้วก็ ทีนี้มาบอกว่า ถ้า 12อรหันต์ไม่ออกเลขมันจะเข้าหลักศูนย์ผมก็บอกอยู่นะ
ใช่มันจะหลุดออกไปที่เราพูดวันนั้นน่ะ
ใช่ใช่ลุงป๋องบอกอยู่บอก
บอกนะถ้าจะหลุดตัวนี้มันจะเข้าศูนย์ทันทีอ่ะ
มันก็จะมีแค่สามตัวที่ลุงป๋องมี
0 02 03 04 มี3 ตัว
2 03 04 ใช่
คนฟังดีๆก็ได้นะ คือทุกอย่างเป็นแนวทางน่ะ
ครับ
ตัวผมเองก็ไม่รู้ว่าออกอะไรแต่ว่า รู้สึกมันแรงมากเลยผมว่าอะไรถูกสักอย่างแล้วล่ะผมจะพูดอะไรถูกแล้วล่ะ คือเบื้องต้น1441 4224ถ้ามันออกมาแบบนี้ง่ายหรืออาจ จะมีอะไร3ตัวอยู่ในนี้ก็ได้
ครับ
ผมก็มองเป้าไว้แล้วล่ะถึงได้แปล คือบางครั้งแปลก็ต้องใช้โจทย์ทาง คำนวณช่วยด้วย คือจะแปลอะไรมันก็ได้หมด ทุกอย่างมันก็แปลได้หมด Happy New Year คือทีนี้มันก็ วันนี้ก็มีรูปผีน้อย
แต่เขาจะเน้นตรงวัวมากเพราะมันมีเส้นวงสีฟ้าผมงงๆนะ
นี่แหละ
นี่ไงลุงป๋องเนาะ
วัวแล้วก็มาใส่หมวกวัวมาใส่หมวกคริสต์มาสนี่แหละหมวกอะไรนะนี่มันแปลกอยู่
425
วัวสี่ขา
กลวย เดี๋ยวผมจำได้อยู่ว่ากลวย ของมันนะผมทำอะไรเนาะ กลวยมันจะแทรกนะ ตัวแทรกคือเราพ่วงไว้แล้วล่ะ กลวยมันมี7นะ
ครับ
7แล้วตีหนึ่งผมก็ตีหนึ่งอย่างนี้แหละ1กับ7ตัวเดียวกันนะงวดนั้นเป็น3ตัวนะ ทด1กับ7คือได้3ตัวจำได้ลางๆปีไหนไม่รู้ ก็ดูดีๆคือบางครั้ง เลขปลายปีเพราะว่ารู้สึกเขาจะรวมกันมากเกินไปนะ หวยสไตล์หวยก็จะออกมา หาบ แล้วเบิ้ลหน้าเบิ้ลหน้าแล้วมาหาบ
ครับ
สังเกตดีๆนะหวยเขาจะออกอย่างนี้ เบื้องต้น ความคิด ของผมไปลงที่เบิ้ลก่อน อันนี้คือตัวแจงเฉยๆนะ อาจจะมีซ่อนปริศนาว่า ตัวเลขคืออาจถ้าเป็นเบิ้ลคือมันปราบนะปราบเซียนนะ ตัวเด่นคือ1นะครับแต่ถ้ามอง อันนี้ อาจจะเป็น7ก็ได้คือเหมือนเดิม7อาจจะโดดขึ้นมาบนอาจจะเป็นเบิ้ล77ก็ได้เบื้องต้นเรามองเป้าประมาณนั้นก่อน
อาจจะมีเงาสีแดงๆเน้นให้อีกช่วงท้ายๆด้วยนะ
คือเดี๋ยวขอคอมเมนต์ว่าเราจะเดาอะไรถูกสักอย่างแล้วล่ะ ทีนี้ก็ แต่ถ้าเบื้องต้นเราก็ตามปีนักษัตรไปก่อนนะว่ามันจะออกหรือเปล่าเราต้องมาคิดว่าปีที่แล้วออก41กับ81ทั้งบนทั้งล่างก็เป็น ทั้ง1บน1ล่างอ่ะนี่เห็นไหมมันเข้ามาเหมือนกันเลยเห็นไหม
อืม
ว่าเมื่อกี้ทั้งบนทั้งล่างก็เป็นเลขตัวเดียวกันนี่
ครับ
บนล่างตัวเดียวกันก็ปราบเซียนอีกนะนี่เราต้องเจาะหาว่ามันเขาจะทำอะไร
งวดนั้นมัน997แล้วก็มา303 303ต่อไปมันจะเบิ้ลอีกไหมเนี่ยเบิ้ลจนแบบ
ก็ยังไม่นี่อาจจะเบิ้ลเต็มๆเลยก็ได้งวดนี้
<laughs> หรือว่าสามตัวเลย
เบิ้ลเต็มๆอาจจะถ้างวดนี้ออกเบิ้ลก็ถือว่าง่ายนะ เพราะมองเป้าไว้แล้วว่า ที่มองบันไดไว้บ้างก็ถ้าบอกเบิ้ลมานี่ก็เราต้องจับว่า จะเป็นเบิ้ลประมาณ7 8 9หรือจะ กลุ่มต่ำมาคือ2 3 4 5เนี่ยจ้องเบิ้ลมองแบบนี้ มันจะมีปกติตามสูตรนี้มันจะเบิ้ลสูงหน่อยแต่ว่า ไปดูแต่มันต่อพ่วงก็รู้สึกเบิ้ลกลางนี่มันมี2ประเด็นเนี่ยผมนั่งดูอยู่ ถ้าเป็นเบิ้ลง่ายนะหวยจะง่ายเราจะจับเพราะว่าเราได้2ตัวปั๊บเราได้เบิ้ลปั๊บหลักร้อยเราก็หาง่ายเลย นะประมาณนี้อันนี้คือมองไว้เพราะว่าเขาวางรูปวงกลมไว้ซ้อนเป็นคู่อยู่ นี่แหละ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกเนาะเพราะก็แปลเอาเน้นแปลปกว่าไปนะครับเพราะว่า
ครับ
ที่มาของที่ไป14ก็น่าจะ ชัด FC น่าจะแปลได้ตัวนี้ก็น่าจะนำร่องแล้วล่ะ
ครับ
นำร่องแล้ว14 12นี่
สวัสดีครับใครถูกบ้างอ่ะพอละในส่วนของแปลปกคร่าวๆน้ำจิ้มไปก่อน
ก็ว่า ถ้าปีฝรั่งก็น่า ปีเก่านะ
คริสตศักราช
ปีที่แล้ว
2000
2018 ก็ออก
คริสตศักราช
1881วันนี้ถ้าออก19 โควิดก็มาอีกรอบนะ
สังเกตดี ครับ ถ้าสังเกตดีๆก็
นะ
ไม่ใช่ล็อตเตอรี่จะออกมาหรือเปล่าไม่มีหรือเปล่า2112นี่หมดตั้งแต่
โควิดอ่ะ ก็คงหมดจ้ะเพราะว่า
ต้นทางอ่ะ
พศคือไม่ต้องไปรีบซื้อรีบซื้อรีบสั่ง
ใช่ครับ